ฮิเมจิมะเกียวเม พระสงฆ์ผู้ร่ำไห้ แรงผลักดันจากความเจ็บปวด ในขณะที่เสาหลักคนอื่นๆ แสดงออกถึงความแข็งแกร่งในรูปแบบที่แตกต่างกันไป เช่นโคโจชิโนบุ ที่ซ่อนความโกรธไว้ภายใต้ท่าทีอ่อนโยน หรือเคียวจูโร่และมิซึริ ที่ร่าเริงและมองโลกในแง่ดี ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับความยากลำบากแบบใด แต่เกียวเมกลับเป็นคนเดียวที่ปรากฏตัวพร้อมกับน้ำตาอยู่เสมอ ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นกับซาโยะในอดีตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาไปตลอดกาล แทนที่จะพยายามลืมอดีตที่เจ็บปวด เกียวเมกลับจดจำความทรงจำเหล่านั้นไว้ในใจอย่างไม่เคยลืม และใช้มันเป็นแรงผลักดันให้เขาฝึกฝนตัวเองอย่างหนัก ซึ่งการกระทำที่ซ้ำซากนี้เอง ที่ทำให้เขามีร่างกายและพลังที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งแม้การรื้อฟื้นความทรงจำที่เจ็บปวดนี้ จะเป็นเรื่องที่ทำร้ายจิตใจ จนกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขามักจะร้องไห้อยู่เสมอ แต่นั่นก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมแล้วที่จะเสียสละความสุขทางใจ เพื่อทำหน้าที่ในฐานะเสาหลักที่แข็งแกร่งที่สุด นอกจากน้ำตาแล้ว เครื่องแต่งกายและท่าทางของเกียวเมที่ดูคล้ายกับพระสงฆ์นั้น ก็สามารถตีความได้จากรายละเอียดที่ปรากฏในเรื่อง โดยเขามักจะใช้บทสวดมนต์ในศาสนาพุทธ เพื่อช่วยให้เขามีสมาธิในการฝึกฝนร่างกายที่ต้องทำซ้ำๆ รวมถึงชุดเครื่องแต่งกาย และท่าทางการไหว้ของเกียวเม ก็อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละตนเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และการปฏิเสธความสุขทางโลก เพื่อเป้าหมายที่สูงส่งกว่า แทนที่จะฟื้นฟูจิตใจด้วยการลืมความทรงจำที่เจ็บปวด เขากลับใช้มันเป็นเชื้อเพลิงให้กับพลังของเขา เหมือนกับพระสงฆ์ที่สละทุกสิ่ง รวมถึงความสุขสบาย เพื่อบรรลุสิ่งที่ปรารถนานั่นเอง